ตอนนี้เพิ่นกำลังผูกแขนกันอยู่ครับพี่น้อง ฝ่ายเจ้าบ่าวกำลังผูกแขนอยู่ อันนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่นะเจ้าบ่าวเจ้าสาว อืมเบิ่งหน้าคักๆก่อน อาผู้งามบ่พี่น้องผู้งามบ่ เจ้าบ่าวกับผู้รอให้นะ ปั่นพระเอกนางเอกเอารถ อืม อืม ถ่ายให้นางนี่ เจ้าบ่าวเจ้าสาวพี่น้องเจ้าบ่าวเจ้าสาว สวยงามพระรามแปด อืม เจ้าบ่าวก็รอจังก็รูปทางดังทงขอเจ้าบ่าวนะ นางสาวอริรัตน์บัวเพงนายนราธิปศรีพลครับผม คุณนะ อันนี้พระเอกตากพระเนกตากกอง อันนี้ปู่กับยาครับผม <laughs> งามบ่แม่ผ้าขวัญงามบ่
งามงาม
งาม สะอ่อนบ่
ละอ่อนตัว
อยากได้บ่
บ่
<laughs>
ยี่พัน
จะว่าจักใดก็วักนึงนี่จะว่าจักใดก็
แม่ว่าหยอก
<laughs> แล้วเอาหยอกแล้วสะอ่อนงามหลายอืมคันเอาผัวไม่สิเฮ็ดอยู่ <laughs> สุดยอดพาขวัญสวยงามมากครับผมอืมงานแต่งงานของโอ้ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่มายืนแล้ว ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวมายืนต้อนรับแขกแล้วนะครับผม
อืมบ่เอือดอก เนาะหลายแล้วล่ะ
พี่น้องปองไปเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องปองไปก็ไล่เก่งพี่น้องเจ้าบ่าวมันเป็นไทยเลยบ้านหัวหนาเจ้าสาวเป็นไทยใต้บ้าน บ้านบ้านน้อยกิหลีบ้านกุหลันนี่นะ ไม่กับไฟเกมกันบนเวียเสื้อไทยเลยไทยใต้นอนไก่แห่งอุดน ลูกออกมาก็สิเป็นลูกเคิงไทยเลยไทยใต้ <laughs> เจ้าบ่าวไทยเลยเจ้าสาวไทยใต้ครับผม ลำดับต่อไปนะครับผม ตาอุกับยายปูนซึ่งเป็นคุณตาคุณยายที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวให้ความเคารพนับถือและเป็นคู่ผัวเมียตัวอย่างจะทำการถอดมงคลแฝดนะครับผม เดี๋ยวพออยู่ทั้งหลังเจ้าบ่าว ทั้งเจ้าสาวแล้วก็ถอดมงคลแฝดเอาจับข้างไว้เพื่อนไทยครับ จับข้างไว้ อีหลาพนมมือบาลาพนมมือ อีพอจับมงคลเจ้าบ่าวให้แม่จับมงคลเจ้าสาวโอ้ยอีพอกะกอดแต่เมียเจ้าของให้ <laughs> จมปากจมคอไหวพรลูกเต้า ไหวพรแล้วแล้วก็ถอด สาธุแล้วจูงเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าห้องหออันนั้นก็เอาไปน้ำเลยไปใส่พักขวัญไว้ไหม ไปจูงเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าห้องหอครับผม เอาเจ้าเจ้าจูงเนี่ยเอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวจูงมือกันเนี่ยครับผม เออตอนนี้ตาอูกับยายปูนนะครับได้จูงแขนคู่บ่าวสาวท่านไทยบ่ท่านโอ้ญาติเงินญาติคำญาติคำญาติเงิน มีอีกบ่ มีอีกบ่มาโยนลงให้เพิ่นญาติอีกเนี่ย ฝันบ่เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ฝันบ่ครับฝันบ่ ตอนนี้เป็น ตอนนี้เป็นการถ่ายภาพรวมในห้องหอนะครับผม ถ้าเสร็จแล้วก็จะให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเปลี่ยนชุดนะครับมีใครจะถ่ายรูปไหนไหมครับผม โอเคครับขอบคุณครับ ปาดเปลี่ยนอีกสุดใหม่แล้วพี่น้องเปลี่ยนสุดนี้คืองามใช่ปะคือรอใช่ปะโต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 เอาเลยครับผมอืม ตากล้องกำลังจัดมุมอยู่ครับตากล้องกำลังจัดมุมอยู่ สวยงามพระรามเป็ดเจ้าบ่าวกระรอกระรอกกระเดียโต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 